แป๊บนะ คือตอนเนี้ย ไม่ไหวกับเน็ต ไม่ไหวกับเน็ต อย่าอัดไปด้วยไลฟ์ไปด้วยนะครับ ไลฟ์ค่ะ โอเค ขอบคุณนะครับ เน็ตนะทุกคน แอร์ ฮัลโหลได้ยินกันไหม คือตอนเนี้ยแอบน้อยเน็ตนะ น้อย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  เติมเน็ตก่อนไหมครับ ผมดูไม่รู้เรื่องผมนะ ไม่เป็นไร แต่จริงๆเน็ตมันยังไม่หมดเลยนะทุกคน แต่ว่ามันน่าจะเป็นที่สัญญาณด้วยมั้ง เขาก็ไม่แน่ใจ แป๊บนึงนะ น้อง FC คนเมื่อกี้หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ คือเขาต้องออกเป่า
แต่ครั้งแรกอะ
เสียงมันติดขัดตามภาพเลยจริงเหรอ จริงวะแป๊บนึงนะ แอลผมไม่ไหวแล้ว ไม่แป๊บนึงนะทุกคนมันอาจจะเป็นเพราะแบบว่า คือเขาจะพยายามไลฟ์นะเพราะคือไลฟ์ครั้งแรกนะทุกคนนะ
โอ้โหครับ
โอเคสวัสดีทุกคนแป๊บนึงนะคือตอนนี้แบบว่า เรื่องบางประโยคจริงเหรอ อันนี้คือได้ยินปะฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งอันนี้คือได้ยิน อันนี้ได้ยินได้ยินเปล่าดีได้ยินเปล่ามีใครไหมเอ่ยอันนี้ทุกคนได้ยินเสียงเขาปะถ้าได้ยินช่วยพิมพ์แบบว่า พิมพ์อะไรมาก็ให้หน่อยได้ไหมอ่ะ เขาจะได้รู้เผื่อบางคนไม่ได้ยิน
มีไฟป่ะ
แอบฟินอะ
มันมีไฟป่ะ
สวัสดีคนที่เข้ามาด้วยนะคะ ลองเปลี่ยน โอเคโอเค ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเขาไปหาวิธีได้นะเดี๋ยวรอเขาหน้านะทุกคนเดี๋ยวเขาไปหาวิธีเอาจริงเหรอ อันนี้ทุกคนคือได้ยินเขาใช่ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เราจะมาที่ระบบ ใครจะเข้ามาเล่นด้วยก็มาเล่นได้นะทุกคน ชื่ออะไรวะ SAEM 12385 อะไรนี่แหละ เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะ วิแอบฟิน ได้ยินโอเคขอบคุณครับ เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะทุกคน
โอเคเดี๋ยวฉันเล่นด้วย
<laughs> จริงอะ แต่ฟังยาก แหลกจัด อ๋อ รอเขาหน้าได้เปล่าอ่ะเขาหน้าขอเขาไปหาวิธีแบบให้มันไม่แหลกแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยอย่าเอาแมวเข้ามา
เอาแม่งหมดเลย
สามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะทุกคน แอบฟินเล็กๆ อุ้ย มันอาจจะ ที่มันฟังติดขัดนี่มันอาจจะเป็นเพราะแบบว่าแบบนี้มันเป็นเสียงคีย์บอร์ดด้วยหรือเปล่า อันนี้อาจจะมีปัญหาด้วยนะ ไม่แน่นะทุกคน สักครู่นะ อันนี้คือเขาต้องไปทางไหนนี่ สามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะคะทุกคน ว้าย ใครเพิ่มเพื่อนมาเอ่ย มัน ตก เอ๊ะ เจ๊เน็ตหนู กลับมาแล้ว วิทำไมมันไกลจัง <laughs> มันแอบไกลนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เรามาด่านไหนไม่รู้นะ เราจะมา เอ๊ะ ผิดทางป่ะนี่ คือมันต้องไปไหนต่ออะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ แมวถอนใจ อุ้ยเน็ตแอบกากเล็กๆนะ เป็นไงอะอ้าว เจ๊เน็ตหนู
คีย์บอร์ด
เจ๊ หนูดี
โคตรฟินอ่ะ
อันนี้สวยอะ
ตีรัวด้วย
แอบฟิน ค้าง จน FC ตัว เดินอย่างนั้นเลยอะ
ไปทางไหนอ่ะ
คือเราไม่รู้จะทางไหน
เอ๊ะมันไปทางไหน เอ้าอีก ในตอนเช้า
มาก อันนี้คือตอนนี้เน็ตแอบแหลก ก็คือตัว FC คือแบบว่าเดิน ตรงนั้นอะทุกคนแล้วคือแบบตรงนั้นอะทุกคนแล้วคือแบบ ไม่รู้ว่า
น้ำตาลดีกว่า
เฮ้ยอันเดียวจริงดิ มันจะดับดับติดติดอะทุกคน อ้าว ตรงนี้ไปไงอะ อ๋อ ป๊อปอิทอันใหญ่
มันไม่มีทางไปแล้วไอ้แก
เนี่ยฟินนะทุกคน อุ้ยนี่ฟินมาก โอ้ยตก ทำไมไลฟ์มันติดแบบอยากจะเคซี่ แล้วเราจะไม่มีคนดูนะคะ แต่ว่าเราก็จะ เล่นต่อไปนะคะ ไม่ทำกับเน็ตดูอย่างนี้ละเจ๊ คิดว่าไลฟ์อะไลฟ์สดมันควรจะไปไลฟ์ช่วงตอนเช้านะเน็ตมันอาจจะดีกว่านี้ ที่มันไม่ใช่เน็ตอย่างเงี้ยทุกคน ทำร้ายจิตใจมาก นะ อ้าว